ทีนี้ก็มาถึงคำว่าเกิน มันเป็นคำธรรมดา ที่ไม่ไม่จะไม่มีใครสนใจ แต่ถ้าสนใจแล้วจะรู้ก็จะรู้ได้ว่าไอ้ไอ้คำว่าเกินเนี่ยมันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เป็นต้นเหตุแห่งความผิดพลาด ต้นเหตุแห่งความยุ่งยากลำบาก คำว่าเกินคือไม่พอดี มันน้อยไปบ้างมันมากไปบ้าง หรือมันแห้งไปบ้างมันเปียกไปบ้าง อะไรก็ตามที่เรียกว่ามันเกิน พอเกินเมื่อไรก็สร้างความผิดพลาดหรือความวุ่นวายเป็นทุกข์เข้ามาทั้งนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง ถือเอาเป็นหลักสำคัญ สำหรับแสดงใจความแห่งพรหมจรรย์ ว่าอย่าให้มันเกิน เช่นกามสุขัลลิกานุโยคนี่มันเกิน อัตตกิลมถานุโยคนี่มันขาด หรืออะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นไปในทางใดทางหนึ่งอย่างสุดเหวี่ยงแล้วก็เรียกว่าเกิน เมื่ออยู่ตรงกลางคือพอดีนั่นนะจะสำเร็จประโยชน์ เดี๋ยวนี้เราดูกันอย่างโลกโลกโดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันนี้ความวุ่นวายมันเกิดมาจาก เรื่องเกิน มันยากจนเกินไปบ้างมันมั่งมีเกินไปบ้าง หรือว่า มัน คอยเอาส่วนเกิน มากเกินไป เกินนี่หมายความว่าไม่ไม่สมควรแล้วเขาไม่ควรจะเอาแล้วเขาก็ยังเอาอยู่เรื่อยไป ไม่เห็นว่าเป็นส่วนเกิน ก็เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจทางการเมืองอะไรขึ้นมาในโลกนี้ สับสนวุ่นวายไปหมด เพราะมีแต่เอาส่วนเกินกอบโกยส่วนเกิน ถ้าเราจะผลิตส่วนเกินก็อย่าผลิตเอาเองผลิตเพื่อช่วยผู้อื่น ไม่เอาส่วนเกินเนี่ยไม่กระทำส่วนเกินไม่สะสมส่วนเกินนี่คือ มัชฌิมาปฏิปทา มันไม่ใช่เกิน แล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือถ้ามองอีกทางหนึ่ง ถ้ามันประกอบด้วยความถูกต้องแล้วมันไม่เกิน ถ้าว่าคนร่ำรวยก็มีใจบุญคนยากจนก็มีใจบุญปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน ทีนี้คนร่ำรวยก็ใจบาปคนยากจนก็ยากจนก็ใจบาปมันมีส่วนเกิน ในข้อนี้ มันจึงเกิดปัญหาขึ้นมา พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสว่ากินอยู่แต่พอดี มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงความพอดีในการบริโภค ความพอดีในการกินอยู่ในการเป็นอยู่ในการประพฤติกระทำอะไรทั้งหลายนั้นเป็นหัวใจของ พรหมจรรย์เป็นหัวใจของพระศาสนา มีรายละเอียด มากมาย จะไว้อธิบายในคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา